สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด อาการน่าเป็นห่วง พิธา เทพไท ชี้ ยุบสภาทางเลือกดีที่สุด หลังประยุทธ์ คะแนนรองบ๊วย พิธาชี้ ยุบสภาคือทางเลือกที่ดีที่สุด นายกคะแนนรองบ๊วย สะท้อนเสถียรภาพรัฐบาลเหลว ตัดสินใจลงโทษงูเห่าด้วยการดองเทพไท ชี้บิ๊กตู่ เสียรังวัดการเมือง หลังมติไม่ไว้วางใจได้คะแนนรองบ๊วย แพ้รัฐมนตรีหลายคน ที่รัฐสภา นายพิธา ลิ้มเจริญรัตน์ หัวหน้าพรรคก้าวไกล พร้อมสมาชิกพรรค แถลงภายหลังการโหวตอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรี ว่าส่วนตัวพรรคก้าวไกลรู้สึกผิดหวังกับผลที่ออกมา และเสียดายที่ระบบรัฐสภาของเราไม่ได้ยึดโยงกับความเป็นจริงบนท้องถนน และความทุกข์ยากที่พี่น้องประชาชนต้องประสบและรู้สึกเสียดายกับโอกาสในการถอดสลักปัญหาที่เกิดขึ้น ผลคะแนนที่ออกมา ถ้าดูที่ตัวเลขก็จะเห็นว่าพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ถ้านับเสียงไว้วางใจนายกได้รองบ๊วย ในทางกลับกัน ถ้านับเสียงที่ไม่ไว้วางใจก็เป็นตัวเลขที่สูงที่สุด คือ 208 เสียง ประกอบกับความวุ่นวายที่เกิดขึ้นในสภาช่วง 3-4 วันที่ผ่านมาก็จะเห็นได้ว่ามีปัญหาเรื่องของความชอบธรรมและภาวะผู้นำ เสถียรภาพทางการเมืองก็ไม่แน่นอน จึงมีโอกาสนำไปสู่การยุบสภาได้ในเร็ววัน ความชอบธรรมที่สะท้อนออกมาก็มีประวัติศาสตร์ที่สามารถบอกเราได้อยู่ ส่วนการทำงานของพรรคก้าวไกลต่อจากนี้ จากข้อมูลการอภิปรายของเราทั้ง 10 คนสามารถที่จะทำงานต่อเนื่องจากการอภิปรายไม่ไว้วางใจได้ ทั้งเรื่องสัมปทานจำแลง การสอบแนมพี่น้องประชาชน และการจัดการวัคซีนเพื่อรักษาผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชนให้มากที่สุด สุดท้ายการที่เราเลือกที่จะอภิปรายไม่ไว้วางใจ แม้จะยังไม่ประสบความสำเร็จ แต่มีประโยชน์มาก เพราะเป็นการควบคุมวาระของสังคมอย่างชัดเจน เพราะพอยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจ ก็มีตัวเลขผู้ติดเชื้อน้อยลง และทำให้การฉีดวัคซีนเพิ่ม เมื่อถามถึงคะแนนที่นายกได้รับนั้น ถือว่าน้อย ต้องพิจารณาตัวเองหรือไม่ นายพิธากล่าวว่า แน่นอน เราว่านี่คือสัญญาณที่ส่งไปทางแกนนำรัฐบาล ซึ่งเราต้องถอดบทเรียนว่ามีความแตกแยกหรือไม่ และจากที่ดูก็สะท้อนถึงความชอบธรรม และเสถียรภาพของรัฐบาล ในช่วงวิกฤตแบบนี้ ทางออกที่ดีที่สุดคือการยุบสภา คืนอำนาจให้กับพี่น้องประชาชน ซึ่งมีตัวอย่างให้เห็นในหลายประเทศ เมื่อถามว่าจากกระแสเรื่องการแจกถุงขนมอาจทำให้ว่าคะแนนไว้วางใจของนายกที่ได้มาจะมีความไม่บริสุทธิ์นายพิธากล่าวว่ายิ่งตอกย้ำความไม่ลงรอยและปัญหาเสถียรภาพของรัฐบาลซึ่งเสียดายที่ระบบรัฐสภาที่เกิดขึ้นไม่ได้เชื่อมโยงกับความทุกข์ร้อนที่เกิดขึ้นนอกสภาและเสียดายที่ไม่สามารถโน้มน้าวสสลงมติไม่ไว้วางใจได้แม้ว่าเหตุผลจะหนักแน่นแค่ไหนก็ตาม ในส่วนของพรรคก้าวไกลเรากำลังเช็คเสียงสสอยู่ส่วนตัวยังมั่นใจว่ายังไม่มีอะไรที่เซอร์ไพรส์ เมื่อถามถึงสสขาประจำที่โหวตสวนมติพรรคจะมีบทลงโทษอย่างชัดเจนหรือมีมติขับออกจากพรรคหรือไม่นายพิธากล่าวว่าตราบที่ตนยังเป็นหัวหน้าพรรคเขาจะไม่มีวันได้ในสิ่งที่เขาต้องการวิธีของเราคือการดองงูเอาไว้ซึ่งหลังจากนี้จะมีหลักสูตรการเมืองมากขึ้นเพื่อคัดเลือกคนที่มีอุดมการณ์ตรงกับพรรคก้าวไกลต่อไปด้านนายเทพไท เสนพงศ์อดีตสสนครศรีธรรมราชพรรคประชาธิปัตย์เขียนข้อความทางเฟซบุ๊กแสดงความเห็นหลังทราบผลการโหวตอภิปรายไม่ไว้วางใจโดยระบุว่าลุงตู่ได้คะแนนรองบ๊วยเสียรังวัดทางการเมืองหลังจากผลการลงมติไม่ไว้วางใจพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีอีก5คนแล้วเห็นได้ชัดว่านายเฉลิมชัย ศรีอ่อนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้รับคะแนนไว้วางใจสูงสุดถึง270เสียงในขณะที่นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาได้รับคะแนนไว้วางใจ264เสียงเป็นคะแนนรองบ๊วยและคะแนนของรัฐมนตรีแต่ละคนก็มีความแตกต่างกันชัดเจนน่าจะเป็นนัยยะหรือสัญญาณทางการเมืองบางอย่างถึงเสถียรภาพและความเหนียวแน่นในพรรคร่วมรัฐบาลซึ่งจะต้องจับตาดูกันต่อไปเพราะการที่พลเอกประยุทธ์ได้รับคะแนนไว้วางใจน้อยกว่ารัฐมนตรีคนอื่นๆทั้งที่ควรจะได้รับคะแนนไว้วางใจมากที่สุดเพราะมีฐานะเป็นหัวหน้ารัฐบาลเมื่อเป็นเช่นนี้ก็จะทำให้เสียเครดิตหรือเสียรังวัดทางการเมืองเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันอย่างกว้างขวางอีกแน่นอน ในฐานะที่เป็นสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ก็รู้สึกขอบคุณและดีใจที่นายเฉลิมชัย ศรีอ่อนเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์ได้รับคะแนนไว้วางใจสูงที่สุดซึ่งเป็นการบ่งบอกให้เห็นถึงความไว้วางใจของการทำงานในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ซึ่งได้ตอบคำถามการอภิปรายไม่ไว้วางใจของพรรคฝ่ายค้านได้เป็นอย่างดี ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชนอย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆจะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ดขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ